ความรู้ให้เปิดซิ่นในวัดบ่แม่นจังไรว่าฉันใส่ซิ่นเข้าไปในวัดฉันจะได้ความรู้ฉันจะไปเปิดซิ่นให้พระเบิ่งบ่แม่นเด้อค่ะ ความหมายเปรียบเทียบโดยในก็คืออยากได้ความรู้ให้เปิดซิ่นในวัดหมายถึงว่า เนี่ยหนังสือผูกพวกนี้หรือคัมภีร์ใบลานต่างๆเนี่ย ใครล่ะเป็นคนเอาผ้าถุงไปห่อ บางคนคิดว่าเป็นของต่ำ ของที่ไม่สมควร ทำไมถึงเอาไปห่อสิ่งที่สูงขนาดนั้นเป็นคัมภีร์ขนาดนั้น แต่ไม่คิดอย่างนั้นคนอีสาน คือมันสวยที่สุดนี่ผ้าถุงอ่ะ ผ้าถุงเนี่ยมันสวยที่สุดมันเป็นลายสวยงามเห็นไหมเอาฮือสินเราได้ป่ะนี่ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วสิ่งที่ฉันทำได้มีคุณค่ามากที่สุดก็คือผ้า ฉันสามารถทำได้คือผ้าอย่างเดียว คุณจะเอาเมล็ดข้าวไปห่อคัมภีร์มันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วฉันทอในบ้านเฮ็ดได้ก็คือสินไหม สินไหมผ้าไหมต่างๆมันงามเพราะฉะนั้นแล้วบ่มีส่วนร่วม คือผู้หญิงไม่ได้บวชนะคะผู้หญิงนี่ไม่ได้บวชเลย ผู้ชายได้บวชได้มีโอกาสเข้าใกล้คัมภีร์ผู้หญิงอยากจะมีบุญเหมือนผู้ชายทำยังไงก็ต้องทอผ้า ผ้าถุงผ้าซิ่นผ้าต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปห่อห่อความรู้ห่อคัมภีร์ที่จะสืบต่อพระพุทธศาสนาขอติดต้อยห้อยตามเหมือนกับเราไปดูโบสถ์ไปดูการสร้างโบสถ์เนี่ย นี่นี่นี่อันนี้นี่ เห็นไหมนี่อยู่บนหัวครูนี่นี่ตัวนี้นี่สัญลักษณ์ตัวนี้เรียกว่าอะไร นี่ โกโดออกมานี่ ใครเคยเรียนสถาปัตยกรรมหรือว่าเรียนการออกแบบสัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไร งองอเนี่ยเหมือนงูเนี่ย
มีใครทราบไหม มีใครเคยเห็นไหมลูก มีใครเคยเห็นไหมคะอันนี้มันจะปรากฏอยู่ในวัดตาม
ตามสิมอีสานโบสถ์สิมต่างๆมีหมด นะคะ อ่ะ อันนี้เรียกว่าแขนนาง ทำไมเรียกว่าแขนนางก็ผู้หญิงไม่สามารถที่จะเข้าโบสถ์ได้ ผู้หญิงก็เลยอยากจะให้สัญลักษณ์ ที่เป็นคนอุ้มชูพระพุทธศาสนาก็คือไปจังหันโดยมากจะเห็นแต่ผู้หญิงไปจังหันไปจังเพนหลวงพ่อแม่นบ่ผู้หญิงก็เลยเป็นคนเนี่ยเอามือนี่ทำกับข้าวไปจังหันจังเพน เอาแขนเนี่ยเป็นคนอุ้มชูศาสนาไว้เขาก็เลยมีตัวนี้ ติดระหว่าง หลังคากับตัวโบสถ์เชื่อมเข้าด้วยกันให้เป็นผู้หญิงให้เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงอุ้มชูพระศาสนาไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนกัน อ้าวกลับเข้ามาวิวัฒนาการของเรานะคะ หลังจากพระที่อ่านหนังสือผูก อ่านหนังสือผูกให้คนฟังใช่ไหม ทำไมมันเป็นทำนองขึ้นมาได้ พระก็อ่านไป มันนีโอมกันสาโดนกันสาพุงขาภายในมีพันสงเป็นเจ้าภายน้องมีแม่มองตนเป็นปานทันว่าทันแล้ววานบุญตันสานำมมตันสารบันกามวันโตอันดันนันโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาเลี้ยวไปไม่ออกหาวแล้วบัดนี้ หาวเลยเห็นบ่นี่คือบักน้อยๆนี่ หาวนอนอยากนอนบัดนี้หลวงพ่อสิเฮ็ดจังได หลวงพ่อต้องมีกลยุทธ์ได้บัดนี้ ต้องมีกลยุทธ์ โอมกันสาสูงขามีพระสงฆ์เป็นเจ้า นะ หายใจก็เลยเอื้อนเสียงออกไปหลวงพ่อเลยเอื้อนเสียงออกไปเอ้าไม่ออกก็ได้ยินปุ๊บฮึ มันก็บ่ว่าคือเก่าหั่นนะมันก็เลยเป็นสะดุ้งขึ้นมานิดนึงสะดุ้งขึ้นมานิดนึงนะ ก็ต่อไป ว่านั่นเด้อว่าสนใจเจ้าสีสารพันนา ลัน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  โอ้ จาดไม่ออกนะไม่ออกทั้งทั้งที่นอนหลับอยู่นี่ก็เลยตื่นขึ้นมานะก็เลยถือจาดไปนะแทนที่สิว่าเฮ้ยตื่นทำไมมันบ่ได้เห็นบ่หลวงพ่อก็ลองไปมีนั่นเด้อ โอ้โอ้ ไปแม่ออกก็เลยกลายเป็นมวลบานี้ก็เลยเกิดเป็นทำนองขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมวิวัฒนาการ มันเลยเป็นทำนองขึ้นมาเป็นทำนองขึ้นมาแล้วก็เลยกลายเป็นเทศแหล่เทศเสียง เออแต่กี้ก็อ่านไปธรรมดาเนี่ยละอีมีนานสังกาเลนาตังพุทธังอภิปูชยามาม ก็เลยเป็นเทศแหล่เทศเสียงออกมาได้บัดนี้ เออ เป็นเทศเป็นทำนองออกมาบัดนี้มาลงเป็นลำพื้นได้จังใด นะ ฟังเอาเด้อนะโมตัสสะ ดอกภะคะวะโต เนี่ยก็เลยลงเป็นลำพื้นแล้วเด้บัดนี้ นะโมตัสสะ ดอกภะคะวะโต เป็นทำนองลำพื้นซ้ำบัดนี้ ก็เลยเป็นทำนองลำพื้นซ้ำเพิ่นก็มีความรู้เพิ่นก็เลยเว้าไปเรื่อยๆเพิ่นเลยพัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นหลากหลายเป็นทำนองเป็นทำนองขึ้นมาเป็นเทศแหล่เทศเสียงขึ้นมาเป็นสรพัญญะขึ้นมานะคะกาเอ้ยกาเว้าวอนจับอยู่คอนตอนเย็นเย็นกาเอ้ยกาเสียงเย็นจับอยู่ไป เรื่อยๆก็เลยเอาอันนั้นมาผสมอันนี้เพราะคนอีสานก็ฉลาดไม่เบาเหมือนกันนักปราชญ์นี่ เพิ่นมีคำบอกว่า สิบนักปราชญ์ผู้หูบ่ปานเจ้าผู้แตกลำแตกลำนี่หมายถึงได้ทุกทำนองลำเหมือนพวกหมอลำกรหมอลำกรนี่คือพวกแตกลำฉะฉานโดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีความรู้ก็เลยถ่ายทอดมาให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยได้ยิน เอาหลวงพ่อคือว่าดีแท้สอนให้ข้าน้อยในเปียงผู้คา อ่า ก็เลยออกมาสู่ชาวบ้าน หรือหลังจากที่หลวงพ่อเนี่ยบวชเรียนแล้ว เป็นจารย์เป็นหยังแล้ว เพิ่นสึกออกมาละทาง อันสมณเพศออกมา เอาเมียเอาหยัง เพิ่นมีความรู้มาแต่ในวัด ได้อ่านคัมภีร์หยังต่างๆ เพิ่นก็มาเขียนมาแต่งเป็นกลอนลำ เพิ่นก็มาลำมาหยัง ฝึกลูกน้องลูกหยังขึ้น ก็เลยกลายเป็นหมอลำพื้น นะคะ นี่เป็นหมอลำพื้น เห็นไหมคะนี่ยุคที่หนึ่ง เป็นหมอลำยุคที่หนึ่งคือหมอลำพื้น อ้าวการแต่งกายคราวนี้มาดูการแต่งกายของหมอลำพื้น ก็นี่แหละค่ะ อย่างที่อาจารย์เคยบอกไป ครูเคยบอกไปแล้วว่ามีผ้าในการแต่งกาย นะคะ พาดหัวพาดบ่า มัดหัวมัดเอวมัดอะไร แสดง แสดงคนเดียวนี่เห็นไหม แสดงคนเดียว แล้วยุคต่อมานี่ ต่อมานี่ รูปข้างล่างนี้ต่อมานี่นะ ก็ค่อยมีการแต่งกาย ตามที่หาได้ ตามที่หาได้ เนี่ย ลำพื้น ต่อมาก็นี่ ค่อยมีมาเป็นรูปแบบหน่อย มีผ้าพาดหน่อย นี่ให้มันมีผ้าพาดหน่อย เพราะว่าการศึกษาเข้ามาร่วมด้วย ก็ต้องให้มันดูสุภาพ ให้มันดูเห็นว่ายังไงบ้างหน่อย นะคะ นี่คือหมอลำพื้น นะคะ ต่อมาก็คือหมอลำกร วิวัฒนาการ หลังจากลำพื้นลำคนเดียวใช่ไหม ลำพื้นนี่ลำคนเดียว เป็นทั้งพระเอก นางเอก พ่อพญาตัวโกงตัวตลก เป็นนก เป็นช้าง เป็นม้า เป็นวัว เป็นควาย เป็นสุสิ่งสุอย่าง เป็นมด เป็นทั้งกระเทย เป็นทั้ง ผู้หญิง เป็นทั้งทอม เป็นทั้งหยัง เป็นมดสุอย่างในตัวผู้เดียวเนี่ย สมมติว่าเนี่ย จากก้าวแก้วนามาหูว่าผัวสิไป ผัวสิไล่ล่าหนีไปแต่งงานกับชายโซ จังว่าน้องนางแก้วสิไปท่าพี่ก่อนสิไปว่อนพี่เจ้าสิไปเว้าพี่ก่อนนะ หลังจากเป็นนางเอกแล้ว จากก้าวกำปินท่องบาบาหัวใจปวดเจ้าเจ้าปานทำใส่น้องเนี่ย หนีไปคราวนี้จะหนีไปแล้ว เป็นผู้ชายแล้วบัดนี้เป็นพระเอกแล้ว เป็นตัวใหม่แล้ว นะคะ หลังจากที่หมอลำพื้นใช้คนเดียวแสดงแล้ว นิยมใช้คนเดียวแสดง คือผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ลำเรื่องต่างๆไป ก็เลยวิวัฒนาการมาเป็นหมอลำกลอน เอาเลขที่สิบเอ็ด ใครรู้นะคะ เลขที่สิบเอ็ด พอรู้ไหมทำไมถึงเป็นหมอลำกลอน พอรู้ไหมคะ
เพราะว่าเขารำเขารำเป็นกลอนเป็นเรื่องครับ เป็นเรื่องครับ
ค่ะ ถ้า
ยาวๆไปพอจบเรื่องนี้เสร็จก็เป็นเรื่องต่อไปครับ
เป็นกลก็ถูกส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นกลไปกลไปเป็นเรื่อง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 หลายๆเรื่องก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่ว่าสังเกตว่าหมอลำพื้นแสดงคนเดียวเห็นไหมภาพแรกนี่ แล้วก็ภาพที่สามเนี่ย แสดงคนเดียวใช่ไหม คราวนี้พอเล่นคนเดียวคนมันก็เบื่อ เอ้า ถ้าเล่นแต่ผู้หญิงผู้ชายก็ไม่มี มันเป็นศิลปินเดี่ยว ถ้าเล่นแต่ผู้ชายผู้หญิงก็ไม่มี ก็เลยมาประกบ เอ้า ลองเอาสองคนนี้มาใส่กันดูสิ เอาคนหนึ่งเป็นหญิงคนหนึ่งเป็นชาย ประกบคู่ใส่กันดูสิ ก็เลยกลายเป็นหมอลำคู่ เนี่ย เป็นหมอลำคู่ หมอลำคู่ หมอลำกร หรือหมอลำแคนเต้าเดียว เขาก็เรียกนะคะ ทำไมถึงเรียกหมอลำแคนเต้าเดียว หมายเลขสิบสองตอบสิคะ เลขที่สิบสองตอบสิคะ
ถามว่าอะไรนะคะ
ทำไมถึงเรียกว่า หมอลำแคนเต้าเดียว หมอลำกลอนเนี่ย ทำไมถึงเรียกว่าหมอลำแคนเต้าเดียว
เพราะว่าใช้เพราะว่าเป่าแคนเต้าเดียวหรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
ไม่ได้เป่า
ถูกต้อง มีดนตรีอย่างเดียวคือแคน
แคน
แคนเขาเรียกเป็นเต้า เต้าแคน ไอตัวกลมๆนี่แหละเรียกเป็นเต้า ที่เขาจับอยู่ตรงนี้นะเรียกเป็นเต้า ส่วนอันนั้นเป็นลำแคน ทำจากไม้เหี้ย ไม้เหี้ยนี่ไม่ใช่ว่าตัวเหี้ยนะ ไม่ใช่ไอตัวเหี้ยนะ ไม้เหี้ยนี่ ไม้เหี้ยก็คือมันเกิดเหี้ยเนี่ย มันเป็นไม้ไผ่เหี้ย มันเกิดหกอยู่หมองหกหมองเหี้ยแหม เห็นไหมคำอีสานเนี่ยความหมายเนี่ย แปลไปหลายอย่างมากนะ เกิดอยู่น้ำหมองหกหกเหี้ยเหี้ยเห็นไหม ก็เลยเรียกไม้เหี้ย หรือไม้กู่แคน เพราะว่าเอามาทำแคน เอามาทำลูกแคน เป็นกู่แคนนะคะ หมอลำแคนเต้าเดียว คราวนี้ก็เลยเป็นหมอลำกลอน ก็เลยมีวิวัฒนาการทั้งเรื่องของตัวผู้แสดงเป็นสองคนขึ้นมา สองคนขึ้นมาเรียบร้อย ลำตอบโต้กัน เนี่ย การแต่งกายในยุคแรกๆ ก็นี่เหมือนคุณแม่บุญเพ็งไฝผิวชัยเห็นไหม เห็นลูกศรไหมคะ ไม่มีผ้าพาด คนที่พามีผ้าพาดก็คือนี่คุณแม่ชวีวัน เข้าใจว่าเป็นคุณแม่ชวีวัน เพราะคุณแม่ชวีวันได้เข้าไปสู่ระบบของนาฏศิลป์ส่วนภูมิภาคก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ซึ่งการแสดงต่างๆหรือชนเผ่าต่างๆมีผ้าพาดแล้วมันเกิดความสวยงามคุณแม่ชวีวันก็เลยพาด การแต่งกายยุคแรกๆของแม่ชวีวันก็ไม่มีผ้าพาดเหมือนกันนะ การที่เป็นหมอลำกรเนี่ย นี่เห็นไหม สรุปก็เลยมาเป็นนี่ ตรงกลาง รูปตรงกลาง ยุคปัจจุบันนี้ก็เป็นผ้าพาดแบบนี้ แต่ยุคปัจจุบันล่าสุดล่าล่าสุดก็เป็นแบบนี้ ชุดก็จะเป็นประยุกต์ขึ้นมาอีก เห็นไหมคะ เป็นชุด เป็นชุดพื้นบ้านประยุกต์ ชุดหมอลำประยุกต์ขึ้นมา ผู้ชายก็มีผ้ามัดเอว แต่ก่อนไม่มีผ้ามัดเอวนี่ แต่ก่อนใส่สูท เหน็บใน เน็กไทผูกเน็กไทใส่สูทเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะ แต่งตัวเหมือนข้าราชการเลยนะ หมอลำกรเนี่ย คุณแม่อุดมศิลป์บอกว่าหมอลำกรเนี่ยเป็นผู้ที่มีความแต่งกายเหมือนพวกข้าราชการเจ้าขุนมูลนาย หมอลำเรื่องแต่งตัวเหมือนชาวบ้าน แม่อุดมศิลป์ว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยวิวัฒนาการมาเป็นหมอลำกลอนนะคะ เอาต่อมาหมอลำเรื่องต่อกลอนหรือหมอลำหมู่ อ่า ดูนะคะ สังเกตดู สังเกตได้จากตรงไหนเลขที่สิบสองค่ะเลขที่สิบสองเอาตอบดูสิคะ ทำไมถึงเป็นหมอลำหมู่ทำไมถึงวิวัฒน์มาเป็นหมอลำหมู่คราวนี้ การตั้งข้อสังเกตลองเดาๆดูซิไม่ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรเดามาเลย
เพราะว่าหมอลำหมู่เป็นการรำเป็นหมู่คณะแบบเป็นเรื่องเรื่อง